สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องดอลลาร์พารวยหรือว่า อโย อโย Channel อันนี้คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับไปติดตามแนวทางของ อ่าลาวพัฒนาของงวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กัน หลังจากที่ วัน จันทร์ที่ผ่านมา หก วันที่หก อ่าก็เข้าแตกได้สำนัก เข้าเต็มเต็มไม่ว่าจะเป็นสายด่วนอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าเลขลับๆเลขเด็ดๆเข้าห้าห้าเต็มเต็มเลยเออ เดี๋ยวแอดจะเอาไม้เบิ่งพ่อพี่น้องหลังจากที่ ผ่านมาว่าเขาเจ้าสำนักใดแน่ เอาครับผมสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาส่วนรัฐบาลไทยก็รอติดตามไป เดี๋ยวแอดได้มาเดี๋ยวจะมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันกับรัฐบาลไทยใกล้มือแล้วเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องกดติดตามมาไว้ เอามาดูอ่าเล่าก่อนคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เป็นของลาวพัฒนาของงวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยครับผมเอามาดูคำเตือนก่อนพ่อแม่พี่น้องก็จะไปเบิ่งเพราะว่าลาวมัดมัดรวมทุกสำนักทุกอาจารย์มีอยู่กว่าสี่ สิบกว่าอาจารย์สิบกว่าสำนักเอามัดรวมไปเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามีหลายอาจารย์ร่วมกัน เดี๋ยวแอดจะพามาดูคำเตือนก่อนก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของลาวพัฒนา คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมสนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเอามาเบิ่งสำนักแรกก่อนครับผมกับลาวพัฒนา ของงวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กัน เอามาเบิ่งสำนักแรกก็เป็นของอาจารย์โยเป็นพี่น้อง สายด่วนเพิ่น เข้าที่เก้าแล้วก็เพิ่นฟันให้เก้าเม็ดเดียวก็มาที่ศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยครับสำหรับลาวพัฒนาของอาจารย์โย แล้วก็มาเบิ่งของงวดใหม่เพิ่น ของอาจารย์โยงวดที่ผ่านมานั่นก็ เข้า อ่าชุดเต็มก็เพิ่นให้วิ่งเก้าก็มาเต็มเต็มเลยศูนย์เก้าครับผมเอาทันได้ทีเพิ่นติดตามนี่ก็คงได้โชคได้ลาภกันอยู่ว่าจะอยู่ในกลุ่มกันด้วยกัน เยอะครับผมเอามาเบิ่งของงวดใหม่บัดงวดของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันของอาจารย์โยลาวพัฒนาวิ่งรูดหกกับสาม อ่าก็มีหก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง และ สาม สาม สี่ตัวเพิ่นจับให้ สาม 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 ศูนย์ สาม สอง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แล้วก็สามตัวมีอยู่อ่า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม สาม ศูนย์เอาแคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิงอ่าก็เดินดีมาก หลายงวดติดแล้วครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์โย เอามาเบิงของปูลิงดำต่อครับผมสำนักต่อมาก็เป็นของปูลิงดำของงวดวันที่แปดที่ผ่านเออที่เก้าที่ผ่านมาอ่ากับเพิ่นให้กับเลขวิ่งหนึ่งกับสองกับหลุดไปเอามาเบิ่งของงวดใหม่งวดวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันปู่ลิงดำวิ่งรูดสี่กับห้า มี สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ดเอา สอบกระจัดคัดกระเลื่อนผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกสูตรทุกแนวทางทุกตัวเลขตัวเบอร์นี้มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้ทั้งนั้น เอามาเบิ่งสำนักต่อมากับปูไข่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปูไข่เอ่อปูไข่วิ่งรูดสองกับสามงวดที่ผ่านมา เอา เพิ่นกัเลขวิ่งเพิ่นก็หลุดไปเด้อครับผมสำหรับแนวทางของปูไข่ ตามจริงเนี่ยเพิ่นเดินดีมาหลายงวดแล้วครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องเพิ่นก็รู้ดีครับพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งของงวดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันกับปูไข่วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง มีศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองและหนึ่ง สาม สี่ตัวมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่งเอาพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ไข่เอามาตาม ของ สำนักต่อมากับปู่รวย วิ่งรูดหกกับแปดปู่รวยกับ ผลรางวัลออกห้าห้าศูนย์เก้าเอา แนวทางมีเข่ามีรุดเด้อครับผม เดินดีกับ ต้องมีรุดแน่ครับผมใครกดติดตามมาไว้อย่าเผลออย่าพลาด เอ่อถ้ารุดแล้วให้ยิ่งตามพ่อพี่น้องเอามาตามกันต่อครับปู่รวยครับผมงวดของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวิ่งรูดสามกับห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าและสาม ห้า สาม สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สามเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่รวยพ่อพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแอดจาก ไปแบบเร็วๆเพราะว่ามัดรวมมีอยู่สิบสำนักสิบอาจารย์ มาตามสำนักต่อมาก็คือปู่ศรีงวดที่ผ่านมาเป็นให้วิ่งรูดเจ็ดกับเก้าก็มาที่ศูนย์เก้า คู่ทางหาเก้า เจ็ดหาเก้าไปออก ศูนย์ห้าศูนย์เก้าโอ้เกือบแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอา ติดตามกันต่อปู่ศรีนี่ก็เดินดีเออว่าจะเป็นเลขสามตัวสี่ตัวในปู่ศรีก็แตกมาแล้วครับผมสำหรับแนวทาง ของปู่ศรีของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปู่ศรีนี่วิ่งรูดสามกับห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สองและห้า สาม สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสองเอานี่เป็นแนวทางของปู่ศรีอย่าเพื่ออย่าพลาดเออ เพิ่นก็เข้ามาเพราะว่าจะสามตัวสี่ตัวก็แตกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าเพื่ออย่าพลาดเดินดีมาหลายงวดติดเอาของสำนักต่อมาก็อแม่ซีวิ่งรูดสองกับสี่ผลรางวัลดอกห้าห้าและศูนย์เก้าเอาก็ถือว่า เข้าแต่หาเด้อครับผมมา เอ่อมีแต่หาเพิ่นจำให้หา เอามาเบิ่งของงวดใหม่ครับผมของอแม่ชีวิ่งรูดศูนย์กับสี่เลขวินมีหนึ่งมีแปดมีศูนย์มีสี่และมีเจ็ด หนึ่งศูนย์แปด แปดศูนย์สี่ ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ สี่เจ็ดและศูนย์เจ็ด ลองไปที่แปดสี่ แปดเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งศูนย์สำหรับแนวทางของแม่ชีเอาอย่าเพื่ออย่าพลาดเอ่อแนวทางตารุดแล้วยิงตามพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งของปูแสวงบัดพ่อแม่พี่น้องสำนักต่อมาก็คือปูแสวงวิ่งรูดสามบนล่าง เออเพิ่นไข่มีสามห้าห้าสามสามแปดเออห้าแปด ห้าห้าก็เข้าที่ห้าห้าเต็มเต็มเอาแนวทางของปูแสวงก็เดินดี เอองวดที่ผ่านมาเข้าห้าห้าเต็มเต็ม เออคน เอฟ ซี ในกลุ่มก็มีโชคมีลาภกันเฮกัน เยอะพ่อแม่พี่น้องเอาสำหรับของงวดใหม่งวดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปูแสวงวิ่งรูดเก้ากับหนึ่งเลขวิน มีสองมีสองมีเก้ามีหนึ่งและมีห้า เก้าสองเก้า แล้วก็อ่าเก้าสองเก้า สองเก้าสอง สองเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เก้าสอง เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า เก้าห้าลองไปที่สองหนึ่ง สองห้า สองสอง สองเก้า เก้าเก้าและห้าห้าพ่อพี่น้องเอาครับผมห้าห้าสิมาอีกบอครับบอกบ่ได้พ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าลาวพัฒนานี่เออเพิ่น มักเอาตัวเก่ามาออกเด้อพ่อพี่น้องให้สังเกตเบิ่งเออเอามาเบิ่งของสำนักต่อมาคืออแม่วิ่งรูดเก้ากับสองผลรางวัลดอกห้าห้าศูนย์เก้าก็เข้าที่อ่าเก้าเด้อครับผมมาที่เก้าเอามาเบิ่งของงวดใหม่กันเลยของอแม่ในงวดวันที่สิบเอ็ด อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอแม่วิ่งรูดศูนย์กับสองเลขวินมีสองมีหกมีศูนย์มีสองและมีสี่ สองศูนย์หก หกศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ สองสามศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สอง สองสี่ ศูนย์สี่ สามศูนย์ ลองไปที่หกสอง หกสี่ สองหก สองศูนย์และสองสองอันนี้ก็เป็นแนวทางของอแม่เอามาตามสำนักต่อมา แอดกลับไปแบบเร็วๆแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมแล้วก็ไปพิจารณาเบิงเอามาตามสำนักต่อมาคือปู่ลับๆวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ผลรางวัลออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เข่าเต็มเต็มปูลับๆงวดที่แล้วก็แตกสามตัวสี่ตัวเด้อครับผมสำหรับปูลับๆงวดนี้เพิ่นก็เข่าอีกแล้วก็งวดวันใหม่มาบัดนี้ครับงวดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปูลับๆวิ่งรูดสองกับสาม เลขวินมีศูนย์มีสี่มีสองมีสามและมีหก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สอง สาม สอง สาม หก สอง สี่ สอง สาม สาม หก สอง หกลองไปที่สี่ สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สองอันนี้ก็เป็นแนวทางของปูลับๆเอาพ่อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เพิ่นแตกสามตัวสี่ตัวก็หลายงวดที่แล้ว เอามาเบิ่งของอาจารย์พัดพ่อพี่น้องอาจารย์พัด งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับห้า ห้าศูนย์เจ็ด และห้าห้า ก็ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า ก็มาที่ห้าศูนย์เก้า เข้าที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าห้าเต็มเต็มเลยอาจารย์พัด เอางวดของวัน ที่มาเบิ่งของงวดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ อาจารย์พัด วิ่งรวดสามกับสี่เลขวินมีหกมีศูนย์มีสามมีสี่และมีหนึ่ง หกสามศูนย์ ศูนย์สามสี่ สามสี่หนึ่ง สามศูนย์ สามสี่ สี่หนึ่งและสามหนึ่ง ลองไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์และหกสามอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์พัด เอา งวดที่แล้วก็แตก ศูนย์ห้า คู่ทางศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ห้าห้า เอามาเบิ่งของ งวดใหม่เพิ่น ก็ เพิ่นก็เคยแตกบ่อยของอาจารย์พัด เอาของอาจารย์เจี๊ยบพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งของอาจารย์เจี๊ยบต่อสำนักต่อมากะ เพิ่นให้วิ่งเก้ากับหนึ่งผลรางวัลออกห้าห้าศูนย์เก้าก็เข้าที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเต็มเต็มของอาจารย์เจี๊ยบแล้วก็สายด่วนเพิ่นแตกหลายชุดอยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแอดเอามาให้เบิ่ง ของอาจารย์เจี๊ยบนะ ชุดเด็ดนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ แอดก็ได้ลงให้ในในกลุ่มนี่เข้าเต็มเต็มงวดที่ผ่านมาของเรา พัฒนาอาจารย์เจี๊ยบชุดเด็ดๆเพิ่นสิลงให้ในกลุ่ม เข้าที่ห้าห้า ชนกัน มีอยู่สี่ชุดนี่มาห้าห้าเต็มเต็ม นะครับ ชุด ลาวพัฒนาฟันหาเม็ดเดียว ก็เข้าเก้าห้าห้า แปดห้าศูนย์ ชุดเด็ดอาจารย์เจี๊ยบแล้วก็มาเข้าที่เก้าห้าห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็นเป็นจับให้ห้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ่อถ้าเก้าบ่มาเสียบนี่ก็แตกสี่ตัวเลยครับสำหรับ ชุดเด็ดๆนี่เป็นลงให้ในกลุ่ม เอฟ ซี เพิ่นถูกกันเยอะครับงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ เก้าที่ผ่านมา เข้าที่ห้าห้าเต็มเต็มเอา ของงวดใหม่ก็ติดตามมาไว้เดี๋ยวแอดจะเอาของงวดใหม่ไม่เบิ่งของอาจารย์เจี๊ยบไหมพี่น้องเอามาเบิ่งของ อาจารย์เจี๊ยบของงวดใหม่งวดของวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก่อน วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอเจี๊ยบวิ่งรูดหกกับสี่เลขวินมีเก้ามีห้ามีหกมีสี่และมีเจ็ด เก้าหกห้า ห้าหกสี่ หกสี่เจ็ด หกห้าหกสี่ สี่เจ็ด และหกเจ็ด ลองไปที่ห้าสี่ ห้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เอา อันนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งว่างวดที่ผ่านมาก็แตกเต็มเต็มเอ่อ เอฟ ซี ในกลุ่มนี้รวยกันเยอะครับผมถูกกันอ่า ถูกกันเยอะมากครับผมสำหรับสายด่วนหรือว่าเลขเด็ดๆของอาจารย์เจี๊ยบมีอยู่สี่ชุดเป็นทุนลงลงให้ในกลุ่มก็ได้กันหลายท่านครับผมสำหรับอาจารย์เจี๊ยบเอาเมื่อเบิ่งสำนักก็มากก็คืออแม่นมวิ่งรูดเก้ากับหกอ่าเก้ากับหก เพิ่นให้วิ่งเก้ากับหกขาเข่าที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เอาครับผมก็ถือว่าเลขวินเพิ่นบ่หลุด เอามาตามของงวดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอแม่นมวิ่งรูดศูนย์กับแปดเลขวินมีสองมีศูนย์ อ่ามีศูนย์มีแปดและมีสาม สองศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองสอง ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดสาม และศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด แปดสาม และศูนย์สามลงไปที่สองศูนย์ สองสองและแปดแปด เอาจะเบิ่นบอเพื่อนพี่น้องในวันพุธที่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี่ก็มาลุ้นกันสองทุ่มครึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอามาลุ้นกันเด้อครับ เอาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆเบิ่งว่าเลขตรงใจเฮาบ่ชอบจังจัดขัดกระเลื่อนเลื่อนผ่านทุกสูตรทุกแนวทางทุกตัวเลขตัวเบอร์นี่มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้พ่อแม่พี่น้องกับพิจารณาให้ดีการลงทุนมีความเสี่ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับพิจารณาให้ดีก่อนลงทุนเออ ชอบจังจัดขัดเลื่อนผ่านเอาสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอเอาออกก่อนพ่อแม่พี่น้อง เออ สุดท้ายนี้ก็ขอออกก่อน เอาสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์ที่มอบหรือว่าเมตตาแนวทางให้กับทางช่องดอลลาร์พารวย อ.โย หรือว่า อ.โย Channel ดีก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามได้รับชมคอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe ให้กับทางช่องก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าหรือว่าสองทุ่มครึ่งเจอกันพ่อแม่พี่น้องขอให้เฮงๆมันๆตำลำรวยๆกันถูกกันเยอะๆพ่อแม่พี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยให้กดติดตามเอาไว้มีที่เด็ดทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแอดจะมาลงให้เบิ่ง มีหลายสำนักหลายชุดหลายว่าจะเป็นเลขลับๆเลขวงในเอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆกันทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ